กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงหลักสิบหลักหน่วยล่างให้พี่น้องเนาะ เอาเป็นสูตรคล้ายๆกับลาวพัฒนาพี่น้องนะคะ เป็นสูตรระยะสั้น ประมาณ 4 งวดนะคะ 4 งวดสิเดินต่อบ่ เอาอาศัยหลายเอาพี่น้อง เทียบชนเอาเนาะค่ะ ชนแล้วบ่มาก็มีนะคะ เอาลงสี่สูตร ชนสามสูตร สูตรที่สี่เข้าผู้เดียวก็มีนะคะ สูตรที่สี่เข้าอยู่สูตรเดียวจังซี่ก็มีเนาะ เอาไปเบิ่งกันต่อค่ะพี่น้อง ว่าสูตรใดเป็นตามา สูตรใดบ่เป็นตามาเนาะ อาจจะหลุดเบิดเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะมานำกันเบิดที่ชนก็ได้ เป็นไปได้ซุแนวซุอัน ไปเบิ่งคำเตือนก่อนค่ะพี่น้อง คำเตือน ทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ แนวทางกะมีเข้ามีหลุด มันลม ลมเนาะค่ะ ลมแฮง เฮาลงมาแล้วลมแฮงคักเนาะค่ะ แอดอยู่เถียงนาพี่น้อง เอาปงงานกับความลงล่างพุ้นละ เอาจังว่ากันใหม่เนาะค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ จะไปท่าใด ยังลาวพัฒนาเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ลงนะคะ เอาไปเบิ่งสูตรหลักสิบล่างก่อนค่ะ 632 เข้าที่ 6 1 ที่หลักสิบล่างเนาะค่ะ 298 เข้าที่ 21 เสียงเพิ่นเว้ากัน เพิ่นมาซื้อของพี่น้อง 853 เข้าที่เลข 5 ที่หลักสิบล่าง 632 เข้าที่เลข 2 ที่หลักสิบล่างที่สูตรนี้เนาะค่ะ วิถีชาวบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะ เว้านัวหัวม่วน สูตรที่สองค่ะพี่น้อง ที่หลักสิบล่างเนาะ ได้ 6 กับ 9 เข้าที่เลข 6 ได้ 2 กับ 5 เข้าที่เลข 2 ได้ 2 กับ 5 เข้าที่เลข 5 ได้ 2 กับ 5 เข้าที่เลข 23 งวดที่แล้วเนาะค่ะ เดินจังซี่ ขึ้นเวทีปุ๊บ หลุดปุ๊บ พี่น้องนะคะ งวดนี้ได้ 6 กับ 9 ชนกับสูตรเมื่อตะกี้ได้อยู่ที่ 076 เนาะ สูตรนี้ที่หลักสิบเนาะค่ะ ชนกันที่เลข 6 ไปเบิ่งสูตรที่สามกันเนาะค่ะ ได้ 1 กับ 5 อันนี้เป็นสูตรเด่นล่างไปได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วยเนาะค่ะ 2 กับ 6 1 กับ 5 มานำกันเนาะค่ะ ได้ 2 8 กับ 2 มาที่ 2 3 มื้อนี้ได้ 2 กับ 6 เด่นล่างเนาะค่ะ เด่นล่าง ชนกันที่เลข 6 หลักสิบ 2 สูตรเนาะค่ะ เอาขัดไว้อยู่ตัวหลักสิบแม่เอามาให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางคักๆกันนะเนาะค่ะ เขียนออกมาไปแห้งแล้วตัวพี่น้องนะคะ 6 7 8 หลักสิบล่างเข้าที่เลข 6 2 3 4 เข้าที่เลข 2 4 5 6 เข้าที่เลข 5 0 1 2 เข้าที่เลข 2 เอาเทียบชนหลายๆสูตรมื้อนี้ได้ 4 5 6 พี่น้องเนาะค่ะ เอาลงให้พี่น้องเบิ่งกันนะมีจักสูตร จริงๆแล้วสูตรที่ใส่เลขรัฐบาลไทยเลขท้ายเลขหน้าเห็ดมีหลายเนาะค่ะ เอาสูตรง่ายๆมาลงก่อนเนาะพี่น้อง สูตรยากๆรุดเลยก็มี 169 เข้าที่เลข 6 725 เข้าที่เลข 2 058 เข้าที่เลข 5 492 เข้าที่เลข 2 ที่หลักสิบล่างเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งพี่น้อง มีหลายเอาออกมาหลายมันคือชนแต่สูตรเก่าคักแต่มันสิมาบ่ชนคักๆปานนี้ 6 7 8 เข้าที่เลข 6 2 3 4 เข้าที่เลข 2 4 5 6 เข้าที่เลข 5 0 1 2 เข้าที่เลข 2เนาะค่ะ เทียบชนคักๆกันนะ หลักสิบล่าง ชนกันที่เม็ดไหน เห็นช่องใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นดับหาล่าง ของแอดมันคือได้แต่หาแท้พี่น้องหลักสิบ 5 กับ 6 จะมีให้เห็นไหมเนาะคือชนคักแท้เนาะ ชน 6 อยู่ 1 2 3 4 ชน 5 อยู่ 3 สูตร ชน 6 อยู่ 4 สูตรนะคะ เอาสูตรเด่นล่างไปประกบน้ำเขากันนะ เดี๋ยวแอดจะยืนขึ้นให้พี่น้องแคปไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งแอดเองก็เฮ็ดตามสูตรซื่อๆนี่ละเนาะค่ะ บ่ได้วิเศษมาจากไสพี่น้องเพิ่นว่านะคะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ 10ล่าง มันจะมีชุดหนึ่งที่26อยู่ขวามือแอดนี่เป็นเด่นล่างเนาะค่ะ ชนกันอยู่ที่เลข6 1 2 3 4 5 5สูตรเอาลง6สูตรชนเลข6อยู่5สูตร เลข5 1 2 3 3สูตร นะคะเลข7อยู่2สูตร เลข2กับ2สูตรเอาฟันไว้อยู่ที่5กับ6เนาะค่ะพี่น้อง5กับ6ที่หลักสิบล่างสิมีให้เห็นบ่นะคะ สิมีให้เห็นบ่พี่น้องเอาแคปเอาเด้อค่ะ นะคะ แคปเอาพี่น้องนะคะ หลักสิบล่าง ไปเบิ่งหลักหน่วยกันนะบัดนี้เนาะค่ะ ที่หลักหน่วยล่างโอ้มีหลายออกมาหลายเนาะแอดเนาะค่ะ แอดเห็นมันชนหลายก็เห็นมันเป็นแนวทางหนึ่ง หลักหน่วยล่างรัฐบาลไทย เนาะค่ะ หลักหน่วยล่าง เนาะค่ะ137เข้าที่เลข1 915เข้าที่เลข1 571เข้าที่เลข1หลักหน่วยล่างเดิน1มายาวๆ359เข้าที่เลข3เมื่อนี้ได้ที่460เดี๋ยวแอดจะเอาเทียบชนให้เด้อค่ะ120เข้าที่เลข1 231เข้าที่เลข1 019เข้าที่เลข1 453เข้าที่เลข3มื้อนี้ได้3 4 2ชนกันแล้ว ส่วนที่จะตัวใดบ้างจังเบิ่งกันได้อาจจะเทียบชนให้เบิ่งเนาะค่ะ หน่วยล่าง2ตัวเนาะค่ะ1กับ3เข้าที่เลข1 1กับ3เข้าที่เลข1 9กับ1เข้าที่เลข1 3กับ5เข้าที่เลข3ได้4กับ6พี่น้อง นะคะ ได้4กับ6ตอนนี้คือชนเลข4อยู่แล้ว3สูตรนะคะ3สูตร แคปเอาเดี๋ยวแอดจะเอาลงให้มันครบเลยนะคะไปคัดออกมาแล้ว เพื่อว่ามันเด่นแล้วมันมานะคะ สูตรนี้หน่วยล่าง157เข้าที่เลข1 591เข้าที่เลข1 713เข้าที่เลข1 935เข้าที่เลข3นะคะ ได้602งวดนี้ค่ะพี่น้อง นะคะ602ไปสูตรนี้142เข้าที่เลข1 819เข้าที่เลข1เอามาโผดโพ031 031เข้าที่เลข3แอดอยากเทียบชนให้พี่น้องเบิ่ง มันชนคักๆมันสิมาบ่นะคะ หลักสิบถ้าฟันไว้อยู่ที่5กับ6นะคะ5กับ6 3 4 2นะคะ หลักหน่วยล่าง5สูตรนะคะ หลักหน่วยล่าง5สูตร ชนที่ตัวใดพี่น้องนะคะ สูตร2ตัวก็มีนะคะ เดี๋ยวแอดจะยกกล้องให้เบิ่ง นี่ค่ะ เอาแคปเอาที่หลักหน่วยล่าง ชนเลข4อยู่4สูตร นะคะเอ้ย3สูตรเลข2ก็3สูตร0กับ3สูตรนะคะ หลักหน่วยล่างฟันไว้ที่420พี่น้อง หลัก10 5กับ6 54 52 50 64 62 60บ่ที่ล่างนะคะ เดี๋ยวเด้อแอดจะมีใบสรุปออกมาให้บ่นะคะสรุปของชุดนี้นะคะ420ที่หน่วยนะคะ420ที่หลักหน่วยล่าง นะคะ420ที่หลักหน่วยล่าง นะคะ หลัก10 10ล่างเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ10ล่าง เดี๋ยวแอดจะเอาชุดเต็มลงไวกว่าทุกครั้งนะคะ10ล่าง5 6นะคะ เดี๋ยวเด้อ นะคะ ความชั่ว เอาไว้สำนันแล้วเนาะพี่น้องหลัก10เนาะค่ะ หน่วย ล่าง0 2 4นะคะ0 2 4ที่หลักหน่วย จับเข่าข่าวเนาะพี่น้อง50 52เพิ่นว่าดับหาเด้อพี่น้องค่ะแล้วแต่พี่น้องนะคะ50 52 54 60 62 64นะคะ งวดวันที่1เดือน2 68เนาะค่ะ เอาพี่น้องนะคะ นี่คือตัวชนแอดถอดออกมาแล้ว รัฐบาลไทย เนาะค่ะ นี่ค่ะ 10ล่างฟันไว้ที่ 5 กับ 6 หน่วยล่าง 024 จับคู่ชุดสรุปส่ำนี้พี่น้อง เอา ขอยุติคลิปนี้ไว้สะก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ